สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางรอบดึกนะครับเนาะก็จะมีลาวสตาร์ วี ไอ พี แล้วก็ลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP นะครับผม ก็ ถ้าเกิดใครนะครับชื่นชอบแนวทางลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับเดี๋ยวผมจะลง จะลงให้อีกคลิปนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้จะมีดาวโจนส์ปกติเนาะก็ผมจะจะขยับเลื่อนเข้ามาก็คือตรงนี้จะเป็นลาวกาชาดอันนี้ดาวโจนส์ VIP ตรงนี้จะเป็นดาวโจนส์ปกติเนาะ นะครับผมก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับกับลาวสตาร์เนาะ ในรอบปกติ นะครับเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปนะครับลงให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับเนาะ ส่วนแนวทางของเราเมื่อคืนนี้นะครับมาดูนะครับก็ถือว่ามาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆถ้าใครตามเนี่ยผมว่าน่าจะได้เฮกันนะครับ ลาวสตาร์ วี ไอ พี ผมให้ศูนย์กับสี่ไปนะครับผลที่ออก สี่ สี่ แปด เก้า แปด นะครับพี่ๆของเรานี่เลย เด่นสี่หรือใครเอาสี่ไปวิ่งรูดนะครับเข้าไปที่สี่ แปดตรงๆเน้นๆนะครับพี่ๆในตัวเน้นตัวเจาะเนาะ จะได้ศูนย์ไม่มานะครับ ส่วนลาวกาชาดผมให้หนึ่งกับห้านะครับผลที่ออกแปด เจ็ด สามกับหนึ่ง ห้านะครับ อืมหลักสามก็ให้นะครับเนี่ยหนึ่ง สาม มาสามแต่ก็ออกเจ็ด สามนะครับ ก็ส่วนหนึ่ง ห้าผมไม่ได้ประกบคู่ให้นะครับแต่ว่า ผมให้หนึ่งกับห้าเนาะผมว่าพี่ๆน่าจะมีโชคกันในรอบนี้ นะครับ ใครวิ่งหนึ่งรูดหนึ่งนะครับหรือวิ่งห้ารูดห้านะครับ เข้าไปที่หนึ่ง ห้านะครับตรงๆเลยนะครับในรอบนี้ ส่วนดาวโจนส์ VIP ผมให้เจ็ดกับหนึ่งผลที่ออกเจ็ด สาม ห้ากับหก สี่นะครับอันนี้ ไม่มานะครับพี่ผมต้องขอโทษด้วยเจ็ดก็ไปอยู่ข้างหน้านะครับเนาะ นะครับ เจ็ดไปอยู่ข้างหน้านะครับผม ก็รอบนี้หลุดไปนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับก่อนไปรับชมนะครับผมขอฝากบ้าน <coughs> เสี่ยงโชคด้วยนะครับผมเนาะสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่ามีบ้านเก่าอยู่แล้วอยากลองเปลี่ยนบ้านดูนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับเนาะเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับเข้าไปแล้วก็ขอให้ดวงเฮงดวงปังนะครับก็อย่าลืมบอกว่ามาจากบ้านบ่าวหลองนะครับสำหรับพี่ เอฟ ซี ท่านใหม่นะครับที่เข้าไป นะครับผม หรือว่าท่านใดนะครับที่จะสนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะครับเนาะกลุ่มฟรีนะครับพี่ๆก็จะเป็นทางแนวทางของน้องแอดเองนะครับผม ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ นะครับก็เข้าไปแล้วนะครับแตกต่างแตกต่างจากใน YouTube ยังไงก็คือ จะมีแนวทางอื่นๆนะครับที่ผมไม่ได้ลงในช่องทาง YouTube นะครับเพราะว่าบางครั้งผมก็ไม่มีเวลาแต่ผมจะลงในกลุ่มนะครับก็จะมีตั้งแต่รอบเช้าก็จะเป็นลาวเอ็กต้านะครับเนาะแล้วก็ฮานอยอาเซียนนะครับรวมไปถึง ฮานอย เอช ดี นะครับเนาะประมาณนี้นะครับนอกเหนือจากที่ผมไม่ได้ในลงในใน YouTube นะครับเที่ยงๆก็จะเป็นลาวพิเศษนะครับฮานอยสตาร์เนาะประมาณนี้นะครับผมท่านใดชื่นชอบก็เข้ามาเป็น พี่เป็นน้องกันได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ นะครับ ส่วนแนวทางวันนี้ วันนี้ <coughs> แนวทางวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ พูดเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ๆจะรำคาญกันเนาะ ก็ ผมให้ไปที่ สามกับเจ็ดนะครับ วันนี้ ผมให้รูดไปที่ สาม นะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สามสี่ สามแปด สามเก้า นะครับ เม็ดเดียว เจ็ดสามแปด สามสี่ ก็อาจมีเสียงรถก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ส่วนลาวกาชาดนะครับ ลาวกาชาดผมได้ สอง และแปดนะครับ สายรูด สายรูดนี้ผมให้ไปที่เลขแปดนะครับผม ก็จะมี สองหนึ่ง สองห้า สองเจ็ด แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า นะครับ สามตัว สองแปดห้า นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ดาวโจนส์ วี ไอ พี ผมได้ ศูนย์ แล้วก็ สี่ นะครับ สายรูด ให้ไปที่ ศูนย์ นะครับ สี่สาม สี่ศูนย์ สี่ห้า ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก นะครับ เม็ดเดียว สี่ศูนย์หก นะครับผม ตัวเน้นก็จะเป็น ศูนย์หก ศูนย์สาม สี่ห้า นะครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้เลยแนวทางนะครับ ถ้าชื่นชอบในรอบไหนค่อยตามนะครับพี่ๆเนาะ ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ค่ำคืนนี้นะครับผมขอให้ตื่นเช้ามาขอให้พี่ๆรับทรัพย์กันทุกๆคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้นอนหลับฝันดีนะครับกราบสวัสดีครับ